การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์เปิดเวทีฟังความเห็นขับเคลื่อนการท่องเที่ยวค่ะ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พันธมิตรด้านการท่องเที่ยวเพื่อขับเคลื่อนการตลาดท่องเที่ยวพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงทิศทางการดำเนินงานด้านตลาดการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงทิศทางการดำเนินงานด้านตลาดการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมรับฟังแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนายอาชวันกงกนันท์เปิดเผยถึงทิศทางการดำเนินงานด้านตลาดการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ามุ่งสร้างระบบนิเวศการท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายพันธมิตรภาครัฐภาคเอกชนและชุมชน ตั้งเป้าหมายสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของจังหวัด ขายสินค้าที่เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวแก่กลุ่มเป้าหมาย เพิ่มความถี่ เพิ่มการพักค้าง เพิ่มการใช้จ่ายในการเดินทางพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ สามร้อยหกสิบห้า วันเที่ยวได้ทั้งปี ใช้แนวคิดนำเสนอความสุขที่ประจวบคีรีขันธ์ ผ่านทุนวัฒนธรรม ห้า เอฟ ตอบโจทย์พฤติกรรมการเดินทางของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย ให้ความสำคัญความ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกพื้นที่ และการจัดกิจกรรมกระจายรายได้การท่องเที่ยวอย่างทั่วถึงในทั้ง แปด อำเภอของจังหวัด โดยโครงการที่เป็นเรือธงของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ได้แก่ประจวบแฮป นำเสนอแนวคิดในการส่งเสริมการตลาดและการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของความสุขดีและสุขภาพดี ผ่านการนำเสนอขายสินค้าการท่องเที่ยวไปยังกลุ่มเป้าหมาย อาทิการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกิจกรรมหัวหินโยคะเฟสติวัล การท่องเที่ยวเชิงกีฬามวยไทยทรานแอสลอน สองพันยี่สิบสี่ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศวิทยา กิจกรรมแคมปิ้ง กิจกรรมแคมปิ้งฮิวใจ การท่องเที่ยวเชิงผจญภัยพิชิตเขาล้อมหมวก วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว กิจกรรมหัวหินไวเอ็กโป สองพันยี่สิบสาม กิจกรรมดนตรีงานประเพณีเทศกาลเป็นต้น โครงการ Amazing Weekday ประจวบคีรีขันธ์ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันธรรมดา เพื่อลดการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดและช่วงเทศกาล กระจายนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปในพื้นที่ที่นำเสนอขาย ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มคนทำงานในองค์กร ผ่านกิจกรรมทางด้านการตลาดและการสื่อสาร โครงการ Internal Tourism at ประจวบ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติที่พำนักในประเทศไทย ให้เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผ่านการนำเสนอขายสินค้า ห้า เอฟ และกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบการเปิดประสบการณ์ เช่นกิจกรรม Amazing ช้างป่ากุยบุรี โครงการไร้รองเลหัวหิน ความสุขหยุดเวลา เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหัวหิน ผ่านสินค้าและกิจกรรมการท่องเที่ยว เช่น Wellness Vacation สินค้า ห้า เอฟ ทุเรียนป่าละอู การท่องเที่ยวเชิงกีฬากอล์ฟ มวยไทย กิจกรรมอาหาร งานเทศกาลและประเพณีต่างๆของหัวหิน ทั้งนี้โครงการประจวบสตาร์พรีเมียม เป็นการเพิ่มการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวคุณภาพที่เดินทางเข้าท่องเที่ยวหัวหินและประจวบคีรีขันธ์ ด้วยการนำเสนอสินค้ามูลค่าสูง เพื่อส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวอย่างมีระดับ และตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายรายได้สูง ผ่านนำเสนอขายสินค้าการท่องเที่ยวมาตรฐานความยั่งยืนรางวัลสตาร์ หรือรางวัล Tourism Award สินค้าและบริการท่องเที่ยวระดับ Miss High Spa Health and Wellness สินค้าการท่องเที่ยวประเภท Pet Friendly ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ได้ถือโอกาสรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานพันธมิตรและสื่อมวลชน และขอขอบคุณภาคีเครือข่ายพันธมิตรทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมมือกันทำงานอย่างแน่นแฟ้น ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีที่ผ่านมา เชื่อมั่นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปสู่หมุดหมายความยั่งยืน